ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวในคลิป Reels ไอ จี ของเรานะครับใครที่มียอดวิวน้อยๆนะครับหรืออยากเพิ่มยอดวิวให้กับโพสต์ของตัวเองก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยใครที่เข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของทุกคนได้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ให้โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็ด้านล่างก็จะมีล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ให้เราเข้าใช้บริการแล้วนะครับก็เข้าจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะอ่ะส่วนว่าเคยลงชื่อเข้าใช้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มมากมายให้เลือกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับหลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยวนี้เราจะใช้ในด้านของ Instagram ก็แล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็หาหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของอ่าเพิ่มยอดวิวคลิป Reels ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับก็ลองมาหาดูกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวที่สองก็แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับหาโพสต์ที่อยากจะเพิ่มยอดวิวเนาะเดี๋ยวก็จะเป็นคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลยอ่ะประมาณนี้จำนวนนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนยอดวิวของเรานะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอใส่ไปสัก หนึ่งพัน ก็แล้วกันเนาะอ่ะเพื่อให้เห็นชัดไปเลยนะครับอ่ะเว็บไซต์ก็จะคำนวณให้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน หนึ่งพัน วิวก็ตกอยู่แค่ สอง บาทเองเนาะอ่ะก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็จะได้มาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่มึงแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยเนาะ อ่ะก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยอ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินด้านล่างกันตรงนี้ด้วยนะครับก็จะมีแต่ละแพลตฟอร์มแล้วเนาะก็อย่าลืมเลื่อนลงมาอ่านกันด้วยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ใครที่มียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับ อ่ะทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่า สี่ร้อย กว่าเรื่องเลยนะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้เลยเนาะมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านจนกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ มีปัญหาต่างๆ อยากจะติดต่อแอดมินนะครับ ก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับ ก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ แอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ หรือไม่ก็ไปดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วเราเซ็นเลือกออเดอร์ของคุณ ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับ ก็สามารถ extract ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวลองไปดูยอดวิวของเราดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง อ่ะเดี๋ยวผมก็จะขอปิดไปก่อนเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะตอนนี้ยอดวิวของเราก็มีแค่ สามร้อย คนเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะก็ระหว่างที่เรากด reset ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากเดิมมีแค่ สามร้อย กว่านะครับ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมา สี่พันหกร้อย แล้วเนาะ ก็ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมเข้ามาให้เยอะมากเลยนะครับ ก็ไปเลยที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยนะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือคนที่รู้จักได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมขั้นต่ำตรงนี้หนึ่งร้อยบาทขึ้นไป คุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์ผมก็ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลย ถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ